ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์แล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาตั้งโซ่เจ้า MT ศูนย์ เก้า นะครับ อุปกรณ์ก็มีเบอร์ สิบสอง นะครับ สองตัวนะครับ เพราะว่าตัวตั้งหางปลาจะเป็นตัวเบอร์ สิบสอง ตัวเมียกับตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบเจ็ด มั้งตัวนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะ ผมจะใช้เป็นบล็อกแล้วก็เป็นบล็อกไฟฟ้า อันนี้มีอยู่บ้านอยู่แล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมายิงน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เบอร์ สิบเจ็ด โอเค ออกแล้ว ก็จะใช้เบอร์ สิบสอง สองตัวในการมาตั้งนะครับ เพราะว่าโซ่มันก็เริ่มยาวนะครับ ก็ต้องตั้งนะครับ น่าจะเป็นขีดบอกก็กะว่าไม่ได้เอาตึงมากนะครับ มีระยะฟรีด้วยเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นฝั่งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นขีดบอกนะครับ อยู่ประมาณขีดที่สามเนาะ สามนิดๆเกือบสี่นี่เกือบสี่ ฝั่งนี้ก็ใช้เบอร์ สิบสอง เหมือนกันนะครับ เอาเป็นปากตายนะในการมาขัน โอเค ก็ได้ตำแหน่งตามขีดแล้วแล้วก็ขันล็อกนะครับ ล็อกตัวเมียแล้วก็ล้างตัวผู้ไว้ โอเค น่าจะไม่ตึงเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตึงเกินไปก็ไม่ดีนะ อันนี้น่าจะมีระยะฟรีอยู่นะโอเค แล้วก็ ก็ต้องล็อกตัวเมียก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่น็อตเบอร์สิบเจ็ดกลับเข้าไปนะครับ ยิงกลับเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับรอบนี้ โอเค เรียบร้อย กลับมาตึงเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็ทางที่ดีก็ถ้าเห็นโซ่มันแห้งก็ฉีดสเปรย์หล่อลื่นโซ่ไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ